ความเครียดคืออะไร ความเครียดเป็นสภาวะทางอารมณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญกับแรงกดดัน ความคาดหวัง หรือสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ มันไม่ใช่สิ่งผิดปกติ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bright Mind Studio ก่อนไปฟังฝากกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ในความเป็นจริง ทุกคนล้วนเคยรู้สึกเครียด แต่ถ้าเราปล่อยให้ความเครียดอยู่กับเรานานเกินไป โดยไม่มีทางออก มันจะค่อยๆ บั่นทอนสุขภาพกาย และสุขภาพใจของเรา ความเครียดไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่า ถึงเวลาต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง
สาเหตุของความเครียดมีได้หลากหลาย บางครั้งเกิดจากความกดดันในหน้าที่การงาน บางครั้งเกิดจากปัญหาความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความไม่แน่นอนในชีวิต ความกังวลเรื่องอนาคต ก็สามารถทำให้เรารู้สึกเครียดได้ สิ่งสำคัญคือเราต้องสังเกตให้ทัน ว่าเราเริ่มเครียดแล้วหรือยัง รู้เท่าทันคือก้าวแรกของการจัดการกับความเครียดอย่างมีสติ
สัญญาณเตือนของความเครียด เมื่อเราเครียด ร่างกายและจิตใจจะส่งสัญญาณเตือน อาจจะเป็นนอนไม่หลับ ใจสั่น เบื่ออาหาร หรืออยากอาหารมากเกินไป อาจจะรู้สึกหงุดหงิดง่าย ขาดสมาธิ หรือแม้แต่ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล สัญญาณเหล่านี้ไม่ควรมองข้าม เพราะมันคือสิ่งที่กำลังบอกว่า ร่างกายและจิตใจของเรา ต้องการการพักผ่อน ต้องการการดูแล
วิธีรับมือกับความเครียด เมื่อเรารู้ตัวว่าเครียด อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองว่าอ่อนแอ ให้เริ่มต้นจากการหายใจเข้า ลึกๆ แล้วผ่อนออก อย่างช้าๆ ลองหยุดพักจากสิ่งที่ทำอยู่ แม้เพียงไม่กี่นาที ให้หัวใจได้หายใจบ้าง การออกกำลังกายเบาๆ การเดินเล่น การฟังเพลง หรือการพูดคุยกับใครสักคนที่เข้าใจ สามารถช่วยลดความเครียดได้มาก บางครั้ง แค่ได้ระบาย แค่มีคนฟัง หัวใจก็เบาขึ้นทันที
มองความเครียดอย่างเข้าใจ ความเครียดไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมด้วย เพราะในบางครั้ง ความเครียดทำให้เราโตขึ้น ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น จงมองมันอย่างเข้าใจ ว่าแม้วันนี้จะเหนื่อย แต่เรากำลังเติบโต อยู่บนเส้นทางของความเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมีจังหวะของมัน แม้ความเครียดก็มีวันจางหาย เมื่อเราดูแลใจตัวเองได้ดีพอ
พูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน อย่าลืมนะ ทุกคนเครียดได้ แต่ทุกคนก็สามารถก้าวผ่านความเครียดไปได้เช่นกัน พูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน ให้กำลังใจตัวเองในวันที่รู้สึกไม่ไหว บางวันเราอาจไม่ได้ทำดีที่สุด แต่อย่างน้อยเราก็ยังพยายามอยู่ และนั่นก็เพียงพอแล้ว
ปล่อยวางบ้างก็ได้ อย่ากอดความเครียดไว้แน่นเกินไป เพราะมันจะหนักเกินกว่าที่หัวใจเล็กๆ ดวงนี้จะรับไหว บางเรื่องปล่อยวางได้ก็ปล่อย บางคนปล่อยผ่านได้ก็ผ่าน เราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ แต่เราควบคุมใจที่ตอบสนองต่อสิ่งนั้นได้
5 วิธีจัดการความเครียดด้วยตนเอง ที่นักจิตวิทยาแนะนำ การจัดการความเครียดไม่จำเป็นต้องใช้วิธีซับซ้อน ให้เริ่มจากสิ่งง่าย ๆ ที่สามารถทำได้ทันทีด้วยตนเองคือ 1. การหายใจอย่างมีสติ การฝึกหายใจเข้าออกให้ลึกๆ และช้าๆ เป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพ นักจิตวิทยาแนะนำให้คุณฝึกทำสมาธิสั้นๆ ซึ่งใช้เวลาแค่เพียง 5-10 นาทีต่อวัน โดยโฟกัสไปตามปลายลมหายใจเข้าออกที่เกิดขึ้น
2. เพิ่มการเคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกายหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวมากขึ้น เช่น โยคะ การเดินเล่น หรือการเต้นรำ จะช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด และเพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเอนโดรฟินได้
3. การพูดคุยกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ การคุยกับตัวเองบ่อยๆ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดและพูดคุยกับตนเอง เพื่อช่วยให้คุณมองสถานการณ์ในแง่บวกมากขึ้น นักจิตวิทยามักจะแนะนำให้ลองเขียนความคิดด้านลบลงกระดาษ และหาวิธีเปลี่ยนด้านลบเหล่านั้น เป็นข้อความให้กำลังใจแทน
4. การตั้งเป้าหมายเล็กๆ บางครั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปก็สร้างความกดดันมหาศาล ดังนั้นให้คุณลองย่อยเป้าหมายให้เล็กลง และเริ่มทำไปทีละน้อย โดยเน้นการตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ เช่น การจัดระเบียบพื้นที่ทำงาน หรือการนอนหลับให้เพียงพอ เท่านี้ก็จะช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น
5. การหาเวลาผ่อนคลาย ทำกิจกรรมที่คุณชอบ เช่น การอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือดูหนัง จะช่วยให้คุณหลุดจากความกังวล และมีพลังกลับมาเผชิญกับปัญหาได้ ความเครียดเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คุณสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองผ่านการรู้ทัน และใช้วิธีการที่เหมาะสม ตามคำแนะนำของนักจิตวิทยา การปรับตัวในวิธีง่าย ๆ เช่น การหายใจอย่างมีสติ การเคลื่อนไหวร่างกาย และการพูดคุยกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ เท่านี้ก็จะช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพจิตเป็นการลงทุนที่สำคัญ หากปัญหาที่มีอยู่ใหญ่เกินจะรับมือไหว การพึ่งพาคลินิกสุขภาพจิตที่เชี่ยวชาญถือเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
สุดท้ายนี้ อยากให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าคุณจะเครียดเพราะเรื่องอะไร คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีคนอีกมากมาย ที่เข้าใจ ที่พร้อมจะอยู่ข้างๆคุณ แม้ในวันที่คุณไม่พูดอะไรเลย ขอให้คุณหายใจเข้า ลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันจะผ่านมันไปได้ และคุณจะผ่านมันไปได้จริงๆ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรือเนื้อหาเราเป็นประโยชน์ เป็นความรู้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจ Bright Mind Studio ค่ะ